ทริปของเราวันนี้ไปอ่าวต้นไทรกันนะครับ
เดินเลย
เราได้เกียรติได้รับเกียรติจากพี่เอ๋เนาะซึ่งเป็นคนดูแลตรงนี้
สวัสดีครั
แล้ววันนี้เราก็คือมีพี่ตาลเนอะทอทอสำนักงานกระบี่พี่ตาล
บ สวัสดีครับ
นะคะน้องเพราะว่าพันสองน่าจะรู้จักแล้วเพราะนั่งด้วยกัน เดี๋ยวน้องไม่รู้ว่า
ที่นี่มันจะจะต่อเนื่องคือตรงที่อ่าวต้นไทรที่เราอยู่นะ แล้วก็พอเราไปฝั่งหาดที่เราเห็นด้านหน้าตรงนั้นเป็นอ่าวแม่เลซึ่งมันอยู่ในพื้นที่เดียวกัน ที่การเดินทางมาที่นี่ต้องนั่งเรืออย่างเดียวครับ กับบินมาและกระโดดร่มลงมานะครับมา ทีนี้ ขยับตัวนี้
ไม่เป็นไรตรงนี้
ขยับตัวนี้
เฮ้ยมันเร็วตรงนี้
รักหามด้วยพี่น้อง
เอาวินวิน
ครับมือมาเลย
เอาน้ำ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 ผมกลับไปก่อนใส่เด็กตีเป็นทีเดียวเลย
หันมาหน่อยหันมาหน่อยโบกมือหน่อย
เอาเต็มเลย
ลงไป
โอเค วินวินค้างไว้ก่อนเดี๋ยวขอถ่ายภาพก่อนนะฮะดูดูดีๆดูสังเกตสังเกตเหยียบ ยืนเฉยๆให้ขากว้างไว้เห็นไหมเท้าขวาอยู่นี่ เท้าขวามือขวาจับเชือกแล้วดึงก้าวเท้าซ้ายมือดึงเชือกก้าวไปเลยครับมันจะ balance ของมันเอง
ดูง่ายจังวะ
ขากว้างครับขากว้างเลยย่างไอติมเท้าเลยนะครับอย่าย่างปลายเท้า มือจับแน่นๆเลยครับ
กลัวไหมครับ
เชือกไว้แน่น
กลัวครับ
เก้านะครับ
บันไดไปเลยครับ เออ นะครับ ดูครับวิวดูวิวครับดูวิว หนึ่งสองสาม
ยังไงวะ
เออ
มาแล้วโดนมาแล้ว
ใช้เอวใช้เอวที่
น้องแถว
เออ
ผมก็มีจับนะ
เออ